นอกจากนี้กกต.ก็พิจารณาสื่อต่างๆพิจารณาบางคลิปที่เข้าข่ายอาจจะผิดกฎหมายประชามติ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือการพิจารณาเพลงที่ชื่อว่าอย่างนี้ต้องตีเข่ามีวงเล็บนะโหวตไม่เอาแล้วตีตกครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะคะเวอร์ชั่นแรกถ้าจำกันได้ออกมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะเอ็ม
ครับ
วี มีคนหน้าคุ้นๆทั้งนั้นบก.ลายจุดมีจ่าดิวศิรวิทย์เป็นต้นแต่ว่าในเวอร์ชั่นแรกออกมาตั้งแต่
อืม ครับ
สิบสาม เมษายนนะคะจึงไม่ผิดกฎหมายประชามติแต่เวอร์ชั่นที่สองเพิ่งออกมาวันที่ สามสิบ เมษายนซึ่งกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติมีผลบังคับใช้แล้วดังนั้นเวอร์ชั่นที่สองจึงผิดกฎหมายประชามติมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองค่ะเพราะพบว่ามีข้อความที่หยาบคายบางส่วนเป็นข้อมูลเท็จและขัดกับสิ่งที่เป็นสาระของร่างรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ
ส่วนการดำเนินการกับผู้ผลิตจากการตรวจสอบพบว่าคลิปนี้เป็นการกระทำของกลุ่มคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศค่ะ
อืม
ดูดูจากสถานที่ถ่ายลำแล้วนี่แหละค่ะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะซึ่งหากยังไม่กลับมาประเทศไทยก็ยังไม่มีความผิดแต่ในคลิปก็ยังมีคนที่อยู่ในไทยร่วมอยู่ด้วยจึงต้องพิจารณาว่าเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ค่ะ
ครับ ครับ ส่วนเพลงแหล่ของคุณณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำนปช ทางกกต.ก็พิจารณาครับบอกว่าลักษณะของเพลงแหล่คุณณัฐวุฒิทำได้
ค่ะ
ชมด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสาระของร่างร่างรัฐธรรมนูญได้ดีอาจจะมีเสียดสีบ้างแต่ก็อยากให้มีการแสดงความคิดเห็นถ้าแสดงความคิดเห็นแบบนี้ทางกกต.บอกโอเคนะครับและกรท.มองเนื้อหา ของเพลงแหล่เพลงนี้จะเป็นยังไงถ้าเกิดมองว่าไม่ถูกต้องอย่างไรก็อาจจะต้องพิจารณากันใหม่แต่สำหรับกกต.กกต.ให้ผ่าน
ค่ะ